สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นี่เลยครับนี่ ปลาสร้อยครับปลาสร้อยคั่วมาเรียบร้อย มาลาบเหนียวครับลาบเหนียว ลาบเหนียวปลาสร้อย นี่ กินกับผักเมกครับนี่ผักเมก คักขนาดเลยครับมาลงมือกันเลย ก่อนอื่นเราสิฝักซะก่อนครับเดี๋ยว รอมึงกันครับ นี่ครับพี่น้อง หัวปลากับขี้นะครับเราสิมาต้ม เดี๋ยวต้มเอาน้ำมันใส่น้ำเหนียวครับ นี่ ใส่น้ำเข้าไปครับ บ่ต้องใส่หลายครับ น้ำ ปั๊บนี่ สีอะไรกัน ต้มน้ำปลาแดกครับ นี่จัว เดี๋ยวเราสิไปคนลาบเหนียว อ่ะถ่าสักคราวครับ หลังจากที่เขาฟักแล้วครับนี่ เขาก็ที่ เอามาตำครับ มาตำก่อน นี่ เราอยู่มาตำใส่ครกครับ โอ้ แต่ฟักซื้อเหนียวแล้วนะ มันต้องสมซื้อลาบเหนียวเลย นี่ เอามาตำให้มันเนียนมันเนียนครับ สูตรนี้นี่โอ้ ผู้เฒ่าหาเห็ดเนาะ อืม ตำไปเรื่อยๆครับ ในขนาดตำกันเหนียวแล้ว น้ำนั้นยังมาปรุงกันครับ เนี่ย ต่อเบิ่งเรา นี่ครับพี่น้อง ตำมาตำไปตำไปตำมา นี่ได้ทีแล้วครับเดี๋ยว มารอน้ำต้มกระแดกกันครับ ใจเย็นสักครู่ มาพี่น้องมาปรุงกันครับปัจจุบันนี้ นี่เกียร์ครับใส่เข้าไปเลย เกียร์นี่ใส่เข้าไปมันจะมีความเหนียวครับ นี่น้ำต้ม เอาที่ใส่ทีละหน่อยครับ ครับ กระแดกใส่สองช้อนไปก่อนนี่ อย่าให้มันเหนียวมันไม่ยากครับ แต่ต้องใจเย็น ใจบ่เย็นมันสิบ่เหนียวนะ นี่ ลวกไปเรื่อยๆครับ นี่หลังจากเขาใส่ไปสองทัพพี เริ่มเหนียวแล้วครับนี่ เขาบ่พอใจเขาใส่อีก เพิ่มปริมาณได้บัดนี้ ครับนี่ ใส่เข้าอีกครับ นี่คือสำนีพอแล้วครับนี่ น้อยๆแข็งๆครับเริ่มแล้วครับนี่ ตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันฟูครับปุ๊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 บ เนี่ย เนี่ย ได้ที่แล้วครับ เราต้องใส่อีกอย่างน้อยครับ เพียผักกับพริกผงข้าวคั่วครับ นี่ ปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บนี่ ได้ที่แล้วพี่น้องเดี๋ยว เอามาซอยผักมาปรุงกันครับนะ หลังจากเขา ใส่น้ำอุ่นได้ที่แล้ว เขาก็มาปรุงครับ ใส่พริก ข้าวคั่วไปครับ นี่ พริกผงจั่ว เผ็ดจังหน่อย หนัวก่อนตำซะก่อนครับ ตำใส่พริกผงโอ้หอมข้าวคั่วครับ อืม ผลก่อน เดี๋ยวติวๆเลยพี่น้องเลย ผงนัวครับใส่เข้าไป จวดเลย น้ำปลาเขาสิบ่ใส่ครับเพราะว่า เขาใส่ เกียร์ครับ ต้มน้ำปลาแดกแล้ว นะ เดี๋ยวอันนี้ใส่ผักเข้าไปครับ หอมแดง ต้นหอมผักชีผักหอมปีมีเบิดอยู่ในนี้ จวดเลย แต่ว่าบ่เป็นตะเผ็ดครับใส่อีกหน่อยก่อน นี่ คนเลยพี่น้อง โป๊ะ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  ครับ เสียบบ่ เอ้ยขนาดได้นี่ นะ พอแล้วครับ ชิมครับชิมก่อน เนี่ยชิมขาโคกห่างแล้ว อืม อ่อนจางครับใส่เกียร์เข้าไป เนี่ย ใส่เกียร์เข้าไปนี่นี่เพิ่มความเหนียวนะ เนี่ย อ๋อนี่ชิมครับ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว มาหาแล้วครับมากินน้ำกันแซ่บๆ